เสือ ในภูเขาอะมีช้างมีเสือ มีงู
หมดแล้ว
อะไรลุยไหม
ลุยลุย
ลุย อยู่ตรงไหนคะ เขาใหญ่อยู่ไหนชี้ให้แม่ดูหน่อยได้ไหมคะ อยู่นู่นโอ้อยู่ไหนนะ ไหนเขาใหญ่ เออ
เขาใหญ่เขาใหญ่
เด็กเสียปะ เด็กไทย20 บาท
ผู้ใหญ่3เด็กเล็ก2 ขวบ1 คนนะ
มีผู้สูงอายุไหมคะ
มียายอายุเท่าไหร่
60หรือยังจ๊ะ
อ๋อยังค่ะ
ยังครับ ยังไม่ถึงครับ
150 บาท
150
โอ้
ไม่ลูก เราขึ้นมาเริ่มสูงแล้ว ระดับน้ำทะเลน่าจะประมาณ3 เมตรฟุต
เขาเราขึ้นมา
หนึ่ง ครับใช้แรงโน้มถ่วงของโลกทรง
ตอนนั้นเรามาหญ้ายังไม่ยาวเลยนี่หญ้ายาว
ยาวแล้ว
ตอนนี้ยังหัวโล้นอยู่เลย
ตก ตก
ช้างเปล่า
ว้าว
ดูช้างอ่ะ
ทาราเห็นช้างยัง
หรือเขาจอดดูช้างหรือเปล่า
รถสีแดง
เออ รถสีแดงจริงๆด้วยมีรถสีแดง
นั่นเขาจอดทำไมเขาถ่ายรูปเลย
ถ่ายรูปมั้งยายจอดถ่ายรูปมากกว่า
ถ่ายรูปไง นี่กันเดี๋ยวทาราตกน้ำ
เออทารากับคุณแม่ว้าวทาราอยู่ไหนนี่มองกล้อง
เอาเนี่ย
เย่เย่เย่
ยิ้มหวานกับแม่
ยิ้มหวาน
ยายเนี่ย
เออ
ยายเปิดกระจกนะ
คนกางเต็นท์เพียบเลย ว้าว
เนี่ยพ่อตรงเนี้ยร่ม
นี่ทาดูกวางแล้วทาราเต้นให้กวางดู ตึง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 อ่ะรำให้กวางดูเร็ว
อ่ะลำไหนบอกจะลำให้น้องกวางดูเร็ว
อันไหนไหนไหน
เหม็นขี้นี่เหม็นขี้
<laughs> เอาเร็วรำให้กวางดูเร็ว ตึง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 
จริงจริงจริง อ่ะ
ครับ
ดีเลย มีสวยมาก เขาบอกให้เราไปไหนนั้น
วนขวา
โอ้ดูที่พักด้วยนะ
ว้าวอยู่เขาใหญ่
โอ้
โอ้ยยังต่างประเทศเลย
สวยสวยสวย
อยากเห็นมุมนี้ช้าๆ
ทาราถึงแล้วลูก โอ้ทาราถึงที่พักแล้วนี่ทาราดีใจไหม เอ๊ะ จับหน่อย ระวังเสานะแม่มุมนั้น ไหนรีวิวห้องน้ำสิทุกคน ห้องนี้แม่ทรายเป็นคนเลือกนะฮะโอ้โหห้องน้ำยังสวยเลยเดี๋ยวคืนนี้พ่อนอนในนี้ดีกว่ามั้งโอ้โหทาราดูสิมันน่านอนมากเลยลูกโอ้โหไม่ปิดไม่ปิดออกไปข้างนอกเร็วเดี๋ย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 วไม่เล่นประตูไปเข้าไปดูข้างนอกแล้วนะไปทาราไปดูข้างนอกกันไปเร็วไปเร็วไปเร็วไปดูข้างนอกสิมีใครอยู่ไหมมีใครอยู่ไหม แม่อยู่ไหนนะ โอ้โหคุณยายนอนสบายเลยโอ้โหเต้นเต้นทาราเต้นกันไหมเร็วตึงตึงตึง ทารามันเดี๋ยวหงาย Stop ไปไหนดีนะไปเลยเดิน